สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาสอนพี่น้อง ลงห้วยลงหนอง มากันสามคนกับน้องสาวกับพี่สาวพี่น้อง หมานบ่หมานก็ไปลุ้นกันเบิ่งพี่น้อง สอนขึ้นมาแล้วพี่น้อง สองคนก็สอนอยู่ทางพู้น คนละสน ดูกุ้ง โดนๆ ถ่ายคลิปเทื่อหนึ่ง ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง เบิดแล้วพี่น้อง น้ำห้วยน้ำฮ่องมันขอน ว่าแต่สิถืกกุ้งหลายก็บ่ค่อยถืก ก็ถืกพอได้เก็บอยู่ดอกพี่น้อง หากบ่หลาย ได้หยัง ได้แมงดาหรอบ่ แม่นอยู่บ่ นั่นเพิ่นมันแมงดาล่ะ
เป็นแฟนนี่ล่ะ
ป้าก็เอา
มีแต่โต
บาดนี่บ่ถืก ถืกบ่บาด นั่งเก็บอ่ะ ก้มเก็บบ่ถนัดเลย นั่งเก็บก็บ่มีฮอดกุ้งเก็บ หมด หมดซ้ำ นั่งจุ่มน้ำเข้าไปแล้วได้บาด
ถามไปฟังหันมาถึงจะตื่น มันจะไม่มีตื่นหรือว่า
กุ้งมันบ่อยู่ลึกหรอก เบิดแล้วพี่น้อง หมดแล้วจ้า คือตาฝนตกครึมๆ พี่น้อง แต่ว่าคือสิบ่ตกดอก ฝนก็ตก บ่พอเห็ดสิออก ตกบ่แฮง กุ้งก็โตบ่ใหญ่ กุ้งตัวเล็กๆ ตัวน้อยๆ เก็บเอาเลือกเก็บเอาตัวใหญ่มันล่ะพี่น้อง หมดซ้ำ
โอ้ มันจะไหม้เว้ย
ไหม้หลายก็ยังว่า มีหอดน้ำป้ามพุ้นละ
โอ้ โอ้ นั่นน่ะ น้ำเยอะแยะเลย แต่เลิกเนาะ
มันเป็นฝั่งสั้น
โอ้โห สุดยอด มีสักตัวไหม โน โน ลึกค่ะ ตรงนี้ไม่มี เขาต้องไปสุด
พี่น้อง เขาคันแห้ง
ขนมชิ้น
บรรยากาศห้วย ฮ่องห้วยก็เป็นจังซี่แหละพี่น้อง ห้วยฮ่อง ห้วยตะกด หม่องเคยทำมาหากินล่ะพี่น้อง บ่ไปไกลไปไสดอก มาแต่หม่องเก่าๆ นี่ล่ะ
บ่ไปไกลไปกว้าง
<laughs> มาแต่หม่องเก่าๆ ทางพี้กับพี่สาวสอน ทางพี้กับน้องสาวพี่น้องพี้ เบิ่งฝั่งเด้พี่น้อง ฝั่งกะแสนสิสั้น ขึ้นๆ ลงๆ นี่ยากขนาด
ขึ้นลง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 ขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้นลงลงในฝั่งห้วยนี่ล่ะ ห้วยบ้านเพิ่นก็คือสิบ่ฝั่งสั้นคักปานนี้ดอก
ห้วยบ้านเพิ่นก็บ่คือห้วยบ้านตูปานใดแล้วพี่น้อง ห้วยบ้านตูก็เทิงสั้นเทิงลึก
ก็เว้ามาหาหม่องม่วนตั๊ว
แห้งแห้งแห้ง ได้บาทละโตดี
ได้บาทละโต ได้ยังบาทละโต
กุ้ง นี่ได้สี่โตอยู่ บาทเดียวได้มั้ง <laughs> มันบ่แม่นฝอยได้ มันใหญ่เติบ <laughs> ก็สี่ก็บ่แม่นเว้ย ห้าหก
ว่ามันกุหลาบ
เกือบ เกือบแม่น เฮ็ดอะกุลาดำมันเฮ็ดบ่ได้เลย
มันสิไปอยู่ไสล่ะกุลาดำ
ได้ฮอดปลา ได้ฮอดกุ้ง เดี๋ยวก็เห็ด เห็ดออก บ่ได้ อันนี้ได้พากันคลานไป เพราะย่างมันบ่เห็นหุงเด้
มันมืดมันครึ้มบ่
มันแนมบ่เห็นดอกเห็ด
บ้านเพิ่นบ่คือห้วยบ้านโต ห้วยบ้านโตกะเทิงชันเทิงเลิก
นี่ กุลาดำนี่ ค่อยเข้าใจว่าตัวมันไม่ใช่ไอ้นั่นมัน ขอขาดเพิ่น เออ ปลาซิว เขาบอกว่าเขาได้กุลาดำ
เป็นตาออกม่วนเนาะ
เสียงเขาได้กุลาดำ สอง
เอาได้หลายกุลาอยู่
บอก กำลังได้สองนี่แหละ
ได้หลายกุลายัง
เอา อย่าหัวเว้ย
มาจ้าเด้อ มาสอนนำกัน
กุหลาบขาวกุหลาบแดง <laughs> ได้มีเบิดคู่กุหลาบโลดเท่าใด
มานะคะ มานะคะ มาจับกุ้งค่ะ นี่อยู่ค่ะ บื้ย มีแต่เท่า
บอกว่าตั้งแต่ได้หลาย ว่าแต่ถ่วงว่าเจ้าของได้หลาย
เท่าเต็มกระตาย
บื้ย เพิ่นว่า ตกกระจายเมิดว่าแต่ได้หลาย ถืกอีหยังละพวดขึ้นมา แหน่ ตอนได้ฮอดปลาพี่น้อง
ปลาตัวใหญ่
ปลาซิว ปลาขาว
เด้อล่ะ คือจังบ่อนอยู่
บัวขอน น้ำขอน
แต่วิ่งตัวนี้มันทายเท่แน่นะ
มันใหญ่ บ่ถืกพอตัว
ไป เบิดล่ะ นั่น นั่น มองหันถึงอยู่เนาะ
หม่องลงสอนก็แคบแคบพี่น้อง มีแต่ไม้
ดมดากกันดอก
อย่าดมนะ
ดมไป
จะสิเก็บแนวใดดอกเบิ่นหน่อยแฮะ
หุบเอาเลย
บ่ได้จิ มันสิเต็มกระตาจักอีหยังเป็นหยัง
เห็นบ่น้องพี่น้อง คือแดดแฮงแท้
แดดเนาะ คันแม่นไปกลางเว็นบ่ทันเมื่อย
แม่น
ไปขุด
ไปกลางเว็น
ลมเลย
มีเมื่อดนแล้ว คันแม่นไปหวย
คันแม่นไปขุดจีนูนเนาะ มันฮ้อนแฮง
ลมแล้ว บ่เจ้าของข่อย
เอาส่วนมีเมื่อแล้ว มาน้ำหวยซื่อๆ
ส่อนกุ้งนี่ก็หมานพอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง โตน้อยโตใหญ่ก็เก็บเอาเบิด
เอาบักหอย
ไปเบิ่งสวิงเพิ่นใหญ่แท้ใด
เก็บบ่ถือ เก็บบ่ถือตัวแล้วข่อย
เออ เก็บบ่ถือกันเนาะ
บ่ดี
บ่ถือกันบาด
ไปที่ เก็บบ่ทันเบิด ที่ไปโทษ
ไปจังใดมันฆ่ากัน
มีเท่านี้เหรอ ฝอย มันฝอย
กุ้งฝอย
เออ โอ๊ย มดแดงก็พอ มดแดงด้วยค่ะ มันฝอยเกินไป เป็นจังไง ฮุบก่อน
ฮุบเอาเลย
เก็บบ่ได้เนี่ย
คันบ่มีขี้เหงื่อก็ฮุบเอาเลย
สวิงคนมันแข็ง มันสอนอยู่ โอ๊ย นี่ว่าสันก็บ่ถือ โอ๊ย
ตัวน้อยแฮงเนาะ
เออ
ตัวน้อยแฮงก็ขึ้นมาโลด
ตัวเล็กนิดเดียว แต่กระชวดได้ล่ะ มันชวดอยู่
มาหาตัวบ่ใหญ่
เอาแมงอีงามด้วย จักสิเก็บแนวใดเนาะ
มันตัวน้อยแฮงเนาะ น้อยก็เก็บ ใหญ่ก็เก็บ พุ้นน่ะ ตัวกุ้ง
<laughs> โดนๆ จะมีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
น้อยก็เก็บ ใหญ่ก็เก็บพี่น้อง ถอนไปนำฝั่งเตี่ย มันจังสิถืก
น้อยแฮง
กุ้งมันก็ตัวน้อยๆ
โอ้ย มันไปถืกเลย มันไปถอนลงน้ำดอกเว้ย
บ่ถืกบ่
ยังมันตัวน้อย
ถืกแต่นี่นี่
กุ้งมันตัวน้อย
ยังกันเล่ม คันสอน 2 บาทก็คือว่าบ่ได้เก็บ
มันหัวออกไปเบิด
คันสอนบาทเดียวไปเก็บอยู่ ไปแล้วมื้อนั้น
ไปสอนทางใดมันสิถืก
พูดถึงมันถืก 100% แหละ
มันหัดตัวเล็กๆ
บาทนี้คือสิบ่
มันคือสีแง่ๆ หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
บ่ถืกเลยบ่ จังซั่นติล่ะ
เอาหอยด้วย
มันก็ตัวบ่ใหญ่น่ะ ตัวน้อยๆ มองถืกมองบ่ล่ะพี่น้อง มาจนสุดห้วยสุดฮ่อง ใกล้สิฮอดทางเมือล่ะ
ฝอย กุ้งฝอย แต่ว่าทางนั้นมันตัวใหญ่ ทางนี้มันตัวน้อยนะ เบิดล่ะ
ไปทางหลัง ทางนี้สอนบ่ถืกพี่น้อง เพิ่นก็หันมาทางพี้ล่ะ พี่เพิ่นหันมาทางพี้
สอนดูอันฟังเบิดสอนแล้วฟัง แตกแล้วฟัง เห็นบ่
ป๊าด พี่น้องกุ้ง คันถืกหม่องมันถืกมันก็พอได้เก็บอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวมันยายจงเอาใส่อันนี้เลยเด้เนาะ
เอาใส่หยัง
เคี้ยวเลยแล้วยายจง
โอ้ เอาใบตอง ใบตองออกกระหุบบ่เลย ขี้คร้านเก็บเด้
นี่ก็สิไปได้เป็นหนองยายจงมาละจ้ะ
เฮ็ดจังซั่นบ่ เบิดแล้ว เก็บไปตัวใหญ่มันไปซะอีก
มันสิ
หาอยากหากิน มื้อหมานกะไคแน่พี่น้อง คันมื้อใดบ่หมานกะโอ้ย พอแต่ได้พอป่น
มื้อใดหมานก็ได้พอแกง
มื้อหมานก็ได้พอแกง มื้อใดบ่หมานก็ได้พอป่นพี่น้อง
มันก็บ่คือเก่าปานใดแล้ว
บาดถืกบาดบ่เนาะ มันก็ถืกอยู่นะ
บ่มี ไปหม่องเลาะๆ นี่บ่มี
วิ่งเฮาคือหมานแท้
เนาะ หมานเนาะสวิง
เป็นคนหมานนำบ่
กะต่ากะกะต่าหมานหมานดอกพี่น้อง นี่ มีฮอดผักหนาม
จักแม่นกะต่าหมาน จักแม่นคนหมานเด้
กะต่าหมาน
ว่าสิ
พุ้น มีแต่กุ้งเลย
หมานแท้ๆ เลยพี่น้องเอ้ย
นี่มีแต่กุ้ง
เขามาส้มเบิ่งเด้อนี่
เขามาส้มกุ้ง กุ้งกะหมานขนาดนี้ ตัวกุ้ง
มีแต่กุ้งเลย ไผว่าภาคอีสานอึดอยาก บ่ว่าได้อึดได้ คันคนฮู้หา กับข้าวกับน้ำอยู่ใกล้
ๆ คันหากินเป็นเนาะ
หาเป็น สิเล่นบักเสือซื่อๆ มันก็แม่นแล้ว
บ่มี โอ้ย บ่ให้แต่ ม่วนคักพี่น้อง ตึกเว้าตึกหัว
มาคือยายคล่องนี่แหละ ยายคล่องนี่หาอะไรก็หมาน ใคร ส่วนน้ำฟังมันแตกแล้วก็ลงกลาง ส่วนน้ำกลาง
มาฮอดสวนยางแล้วพี่น้อง บ่แม่นสวนยางเจ้าของดอก สวนยางเพิ่น กุ้งก็ได้ประมาณนี้ละพี่น้อง ก็นับว่าหมานอยู่ หมานอยู่พี่น้อง กะต่านี่เพิ่นก็ได้หลายคือกันล่ะพี่น้อง เพิ่นหาว่าพวกนี้ โอ้ย จักอีหยังมีแต่หือ <laughs> มีแต่ผักหนามล่ะพี่น้อง ก็สิจบคลิปส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เที่ยวป่า Chanal แน่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย